ครับก็ความสำคัญในการพัฒนาเด็กในช่วง ศูนย์ถึงห้า ปีนะครับเนื่องจากว่าเด็กกลุ่ม ศูนย์ถึงห้า ปีเนี่ยจะเป็นพื้นฐานหรือเป็นรากฐานของชีวิตนะครับเพื่อจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆในช่วงวัยนี้จะเป็นเด็กที่เขาต้องการมีการพัฒนาการทั้งเรื่องของสมองนะครับ สมองก็จะโตขึ้นแล้วก็มีความเชื่อมโยงของสมองในหลายๆด้านนะครับ รวมถึงด้านของสุขภาพร่างกายด้วยก็จะมีการพัฒนาทางทางด้านร่างกายนะครับก็เขาจะมีความสามารถในการรับรู้ทั้งเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็การเลียนแบบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงพัฒนาการนี้เด็กต้องการการเลี้ยงดูเพื่อการเรียนรู้ในการสร้างประสบการณ์แล้วก็พัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับรวมถึงโภชนาการด้วยเพื่อจะทำให้ทั้งการพัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองเนี่ยเติบโตไปอย่างมีคุณภาพนะครับ ครับจังหวัดกระบี่มีการวางนโยบายในการส่งเสริมสุขภาพแม่และเด็กนะครับโดยเราเป็นนโยบายสำคัญของจังหวัดในเรื่องของนโยบายพัฒนาแม่และเด็กนะครับเราใช้กลไกของตำบลคือมหัศจรรย์พันวันแรก ของชีวิตนะครับ ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อน โครงการนโยบายในทุกตำบลนะครับ เป็นการส่งเสริมสุขภาพของแม่และเด็กตลอดช่วงชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงอายุ สอง ปี เพื่อส่งต่อเด็กที่มีคุณภาพ สู่สถานสู่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไปนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของสถานบริการทุกแห่งเนี่ยได้จัดระบบบริการ ด้านสตรีและเด็กปฐมวัยที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็น ซี คุณภาพ แอล ซี คุณภาพ และก็เวลชายคลินิกคุณภาพนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการส่งเสริมสนับสนุน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับให้ดำเนินการตามมาตรฐาน สี่ ดี นะครับก็จะมีเรื่องของ Development and Play เรื่องของ Diet ก็เรื่องของ Dental และก็ Disease นะครับครับในเรื่องของการจัดระบบข้อมูลในเรื่องของงานแม่และเด็กนะครับเราให้ความสำคัญในเรื่องของระบบข้อมูลนะครับตั้งแต่เรื่องของการนำเข้าข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆนะครับเพื่อนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์นะครับรวมถึงนำผลลัพธ์ที่ได้จากข้อมูลนั้นนะครับมาพัฒนาการการให้บริการต่างๆเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ มากที่สุดในการดำเนินงานนะครับส่วนจุดแข็งของเรื่องของระบบข้อมูลก็คือเรามีทีม ไอ ที ที่มีประสบการณ์แล้วก็เข้าถึงในเรื่องของระบบบริการสุขภาพในด้านต่างๆรวมถึงด้านแม่และเด็กด้วยนะครับประเด็นที่สองก็คือเรามีระบบโปรแกรมก็คือ Data Exchange นะครับซึ่งเป็นระบบที่จังหวัดกระบี่เนี่ยได้มีการพัฒนามาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับทำให้ระบบมีความครอบคลุมและก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงครับครับในสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ได้มีการปรับรูปแบบการจัดบริการในเรื่องของแม่และเด็กนะครับให้เป็นแบบ New Normal นะครับทั้งในคลินิก เอ เอ็น ซี เองหรือว่า Well Child คลินิกเองนะครับรูปแบบบริการที่เราได้ปรับเปลี่ยนก็อาทิเช่นเรามีการนัดเหลื่อมเวลากันแล้วก็จำกัดจำนวน ผู้ป่วยหรือแม่และเด็กที่เข้ารับบริการนะครับเราใช้วิธีการให้อสมนะครับที่ฝึกทักษะแล้วเนี่ยลงไปที่บ้านนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้กับเจ้าหน้าที่ดูนะครับอันที่สามก็คือว่าเราใช้วิธีก็คือเราโทรสอบถามผู้ปกครองโดยตรงเลยครับแล้วก็สอนผู้ปกครองในการฝึกในท่าต่างๆแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้เราทางไลน์นะครับในเรื่องของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ฝึกเนี่ยเราก็ได้ใช้ สร้างอุปกรณ์เทียบเคียงมานะครับแล้วก็ส่งให้กับอสมให้อสมนำไปให้ผู้ปกครองเนี่ยใช้ฝึกทักษะเด็กที่บ้านครับครับระบบสุขภาพในระดับอำเภอในการจัดบริการแม่และเด็กนะครับผมถือว่ามันเป็นรากฐานแล้วก็มีความสำคัญในการจัดบริการเนื่องจากว่าระบบบริการสุขภาพอำเภอเนี่ยจะเป็นความสำคัญในการร่วมมือของภาคีเครือข่ายนะครับทั้งในสาธารณสุขเองและก็นอกสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสังคมครอบครัวรวมถึงรวมถึงประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับให้เขาได้รับทราบถึงปัญหาที่แท้จริงในอำเภอสอดคล้องกับบริบทของเขา ของอำเภอนั่นเองนะครับเพื่อวางแผน ในการดำเนินงาน การจัดระบบบริการสุขภาพแม่และเด็กให้ตอบโจทย์กับ อำเภอนั้นๆนะครับทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็การจัดบริการที่เหมาะสมและสอดคล้องในอำเภอครับก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะครับให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนงานแม่และเด็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลยความมีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมี นโยบายที่ชัดเจนนะครับมีเป้าหมายที่ชัดแล้วก็มีการสื่อสารกับท้องถิ่นให้ทราบซึ่งจังหวัดกระบี่เองก็จะ สื่อสารแล้วก็ มอบนโยบายหรือคิดนโยบายร่วมกับคณะคณะอนุกรรมการเด็กปฐมวัยของจังหวัดซึ่งก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการถ่ายทอดแล้วก็สร้างสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ทั้งเรื่องของด้านวิชาการและก็การลงเยี่ยมเสริมพลัง แล้วก็มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ แล้วก็รวมถึงการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพื้นที่ด้วยครับในอบต.สายไทยเนี่ยท่านนายก อบต.สายไทยนะครับท่านมีวิสัยทัศน์และก็ท่านให้ความสำคัญในการดำเนินงาน สุขภาพแม่และเด็กเป็นอย่างมากนะครับท่านได้มีการร่วมวางแผนแล้วก็สนับสนุนงบประมาณรวมถึงการ ช่วยในการดำเนินงานต่างๆผู้รับผิดชอบครับผู้รับผิดชอบในอบต.สายไทยเองเนี่ยก็เคยทำงานในสาธารณสุขมาก่อนนะครับทำให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพแม่และเด็กเป็นอย่างดีครับจุดเด่นที่สามก็คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสายไทยนะครับท่านก็ประจำอยู่ที่สายไทยอยู่มานานและท่านก็มีความรู้แล้วก็ให้ความสำคัญมากกับเรื่องของแม่และเด็กทางทีมสายไทยเนี่ยขับเคลื่อนงานโดยผ่านคณะกรรมการ งานแม่และเด็กในระดับตำบลนะครับส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือความร่วมมือครับมีความร่วมมือในทั้งอบต.ทั้งฝั่งสาธารณสุขผู้ปกครองและก็ชุมชนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของแม่และเด็กเป็นอย่างดีครับครับก็ในนามของสาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะครับเราขอชื่นชมนะครับ ทีมผู้บริหารและทีมผู้ปฏิบัติงานของตำบลสายไทยทุกท่านนะครับตั้งแต่ท่าน นายกอบต.สายไทยนะครับเจ้าหน้าที่อบต.สายไทยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับอสมนะครับพ่อแม่ คุณครูชุมชน ประชาชนชาวสายไทยนะครับที่ได้มองเห็นความสำคัญและมองเห็นคุณค่าของการพัฒนาแม่และเด็ก ซึ่งเป็นช่วงวัยที่สำคัญนะครับให้เขาก้าวเดินต่อไป อย่างมั่นคงแล้วก็มีคุณภาพนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนร่วมขับเคลื่อน โครงการ Amazing หนึ่งพัน Day in สายไทยให้สำเร็จลุเรื่องลุลุล่วงและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ชาวจังหวัดกระบี่และ ประเทศไทยต่อไปครับก็ขอขอบคุณ ผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับของตำบลสายไทยนะครับที่ร่วมสร้าง Amazing หนึ่งพัน Days in สายไทยเพื่อเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆต่อไปครับขอบคุณครับ